นี่ครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักที่อยู่ทางบ้านนะครับ เอฟ ซี นี่เที่ยวสุดท้ายตรงที่นี้นะครับ เอฟ ซี ขนไปแล้วนะครับ ไปใส่ที่ลานเนาะ โอ้แป๊บเดียวเองครับ เอฟ ซี ไม่ถึง ชั่วโมงเนาะ ใช้รถไถนี่ มันเร็วจริงๆนะครับ เนี่ยผมก็ พามาดูกองข้าวเนาะ เอฟ ซี เนาะ ข้าว ที่มัดเสร็จเนาะ แล้วก็เอามารวมกันไว้นะครับ เอฟ ซี นี่ หก หกร้อยก็เส้นเนาะตอกนะครับ เอฟ ซี ตอกมัดข้าว กองใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับ เอฟ ซี ทีนี้มาดูขนลงตรงนี้นะครับ บ้านผมว่าเรียกว่า ขนใส่ลานเนาะ ลานข้าวนะครับ เอฟ ซี เอาใช้เครื่องตัดหญ้ามาตัดเนาะ เหนื่อยเนาะ เอฟ ซี โอ้ยนี่ครับ โอ้จนปวดเอวเนาะ นี่ครับกำลัง น้องไอเดียก็นั่งอยู่ ตรงเรือรถไถเนาะ อืมเรียบร้อยทีนี้ถึงแล้ว ก็เอา ขนลง เลี้ยงไว้ รอเพื่อนมันเนาะนู่นยังเกี่ยวไม่เสร็จนะครับพี่ซี ข้าวก็ยังไม่แก่หมดเนาะยังไม่เหลืองหมดยังไม่สุกหมดเนาะ ก็เลย มานั่ง มาถ่ายคลิปก่อนครับ นี่ เหนื่อยก็เหนื่อยครับพี่ซีวันนี้ มัดข้าว มัดข้าวเสร็จก็ขน ขนจับ ใส่รถเนาะ ยืนใส่เรือนเรือนรถไถ เสร็จ น้องไอเดียก็ ไปนู่นเดินไปนู่นนะครับพี่ซีไปเอาปลาไหลเนาะน้องไอเดียใส่ปลาไหลได้ หนึ่งตัว ตัวใหญ่ นั่งแมงมาต่อยก็นั่งพักเหนื่อย มันเหนื่อยนะครับพี่ซี ผมว่าเกี่ยวนี่ ยังไม่เหนื่อยเท่ากับดำนะครับซีดำนา ถ้าเกี่ยว ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ไปเหนื่อยตอนมัดเนาะ เอฟ ซี มันจะปวดหลัง โอ้กว่าจะหมด ตอกร้อยเส้น สุดยอดเลยนะครับ เอฟ ซี หลังขด หลังขดหลัง แข็งหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ใกล้แล้วครับใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะขนเข้า ใส่ ลานเนาะ ขนมาไว้เนาะแล้วก็ขน เสร็จเรียบร้อยก็จะเอาผ้าคลุมไว้ ไม่ใช่ผ้าก็ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วครับพี่ซี ข้าวยังไม่แห้งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนโอ้ย โอ้วัวร้องหาเจ้าของเนาะ อืม บรรยากาศยามเย็น คนข้าวก็คนรถสุดท้ายเสร็จเรียบร้อย อืมเอานี่ครับ นี่มานั่งพักอยู่ตรงต้นกล้วยนะ นี่น้ำสระ
น้ำกินที่หน้าก็ใส่ใช่ไหม
ส่วนพ่อตาเนาะ ก็ลงมาขนข้าวช่วย น้องไอเดียลงอาบน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เอฟ ซี เนาะ นู่น โอ้น้องไอเดียลงอาบน้ำจริงๆด้วย สงสัยร้อนเนาะ หกร้อยกว่า หกร้อยกว่าเส้น หกร้อยห้าสิบ โอ้ข้าวหกร้อยหกร้อยตอก เยอะเนาะ นะครับพี่ซีนี่ ข้าวหกร้อยสองที่นะครับพี่ซีสองแปลงเนาะ สองแปลง หกร้อยกว่าเส้นตอก อืม บรรยากาศเนาะนี่ยังไม่สุกก็เลย เอาไว้ก่อนนะครับ วัน หลังค่อย เกี่ยวเนาะ อืมข้าวนี้ก็ มัน มันแข็งเนาะมันเลยไม่กินเนาะ เอาให้ปลากิน ปลาไม่มีอาหารให้มันกินนะครับพี่ซีเนาะก็เลย เอาเฟืองเอาข้าวให้มันกิน เอามะละกอสุกเอากล้วยสุก นี่ครับ อืม อ่ะนี่ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ